สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งนะฮะ และในวันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ Bill Slayer นะครับ เป็น zerg สีแดงที่ฝั่งขวาบนนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายล่างนะครับ คุณ Zerg Enjoyer นะครับ เป็น protoss สีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขากดสุ่มนะฮะ กด random แต่ก็ random ได้ protoss นะฮะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Alcyon LE นะฮะ โอเค ซึ่งเป็น map ที่มีหอศิลปกายอยู่ตรงกลางนี้นะฮะ แล้วก็ล้อมรอบ ถูกแล้วนะฮะ ล้อมรอบด้วยนี่ม่านหมอกนะฮะที่จะบดบังทัศนวิสัย <laughs> นั่นแหละ จะ <coughs> ได้ไม่มีใครเห็นนะครับ เวลาที่คุณเอา unit เข้ามา ยึดหอคอยไว้นะฮะนี่ คือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็นนะ ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง pylon ที่ base 2นะที่ Natural นะครับ แล้วก็ตามด้วย Gateway นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ เล่น Hatchery นะครับ เป็น Hatch แล้วก็ Pool เลยนะฮะ Hatch แล้วก็ Pool ปกติถ้าเป็น Zerg เนี่ยจะเป็น Hatch แล้วก็ Gas แล้วค่อย Pool นะฮะ เนี่ยฮะ แต่ว่าอันนี้เป็น Hatch Pool Gas นะฮะ ซึ่งลักษณะนี้นี่ ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเล่น Zergling เนี่ย มันจะทำให้การเก็บแก๊สเพื่อที่จะไปอัปเกรด speed ling นี่ ล่าช้าไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง Cybernetics Core มาแล้วนะฮะ ตามปกตินะครับ และตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ มี Proxy Pylon ด้วยนะฮะ แล้วสีแดงส่งโดรนมา scout เจอพอดีนะฮะ แต่ดูทรงแล้วนี่โดรนไม่แน่ใจว่าอาจจะเอามาลง base 3ต่ออะไรประมาณนั้น <coughs> ประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าเผอิญเจอ pylon แล้วเขาก็มาลง pylon ตรงนี้อีกนะฮะ ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับ <coughs> ถึงแม้ว่าจะชื่อว่า Zerg Enjoyer แต่ว่าเล่นเป็น Protoss นะ จริงๆก็เล่นสุ่มนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นเกมนะ โอเคCybernetics Core เสร็จแล้วนะฮะ จังหวะนี้สร้างอะไรครับ Adept นะฮะ แล้วก็ Warp Gate ตามมาติดๆนะฮะ base 2กำลังมานะครับ ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ แล้วตรงนี้ว่ายังไง pylon ไม่แตกนะครับ แค่ โล่ถูก ทำ damage ไปนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้ Zergling มาแล้วนะครับ ส่งมาเคลียร์ pylon ตรงนี้ก่อนเลยนะ เจอโดรน probe ด้วยนะครับ แตกเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ เอาทำลายต่อเลยฮะ มีโดรนมาอย่างนี้นี่ไม่แน่ใจนะ เขาอาจจะลง base 3ต่อเลยก็ได้นะ หรือเปล่า โอเค น่าจะใช่นะ นี่ เรียบร้อยครับ base 3ต่อเลยนะฮะ ตรงนี้มีแค่ spawning pool ด้วยนะ อัปเกรดSpeed Roach กำลังมานะครับ อย่าบอกนะว่าจะเล่น3 base Zergling อย่างเดียว น่าสนใจอยู่นะ แต่คิดว่าไม่หรอกฮะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาขึ้น Lair แล้วนะฮะกำลังมานะครับผม กำลังสร้างอยู่นะฮะ จังหวะนี้ส่วนฝั่งสีน้ำเงิน ตรงนี้ลงอะไรเพิ่มเติม gateway นะกับ shield battery นะฮะ ก็เป็น สิ่งก่อสร้างที่ เหมาะสมนะฮะที่จะมาสร้างบริเวณนี้นะครับ มันจะได้เติมโล่ให้ กับ unit ที่โดนทำ damage ไปนะฮะ นั่นแหละครับ เหมาะแก่การ <coughs> สร้างไว้แนวหน้านะจริงๆแล้ว โอเคแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Adept เข้ามาได้อย่างสบายใจเลยนะฮะ ชิวๆเลยครับ แล้ว Adept ยิงโดรน2ทีเอาตายเรียบร้อยนะฮะ <coughs> รู้สึกว่าจะฆ่าคนงานไปได้แค่ตัวเดียวนะฮะ <laughs> ดูไม่คุ้มเลยนะ ฝั่งสีแดง ยังไงครับ ส่ง Zergling วิ่งออกจากบ้านแล้วนะฮะจังหวะนี้ เราก็ต้องมาดูกันนะครับเขาจะทำอะไรเขามาทำลายเศษขยะณตรงนี้นะครับ ที่เป็น แร่ทองอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีอีก base หนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือจุดนี้นะฮะ แต่ว่าแก๊สนี่เป็นบ่อแก๊สธรรมดานะไม่ใช่แก๊สม่วงนะฮะ ตรงนี้ก็จริงๆฐานใหญ่ก็จะต้องมาลงตรงนี้นะฮะกับตรงนี้นะ แต่บางทีผู้เล่นที่เล่นแบบนี้เนี่ยเขาจะมาสร้างฐานใหญ่ตรงนี้นะฮะเก็บแค่แร่นะฮะยังไม่เก็บแก๊สอะไรประมาณนั้น และตอนนี้ Overlord อัปเกรดเพิ่ม ความสามารถในการขนส่งแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะครับส่งขน Zergling เข้าเลย เดี๋ยวไงครับน่าจะมาปล่อยบริเวณนี้นะดูส่งแล้วนั่งไงชัดเจนนะฮะ ตรงนี้มีการออก Hydralisk Den มาด้วยนะฮะฝั่งสีแดงโอ้จะเล่น Zergling กับ Hydra นะครับดูทรงแล้วตรงนี้ปล่อย Zergling รัวๆเลยนะ มาเลยครับปล่อยเข้า base หลักเลยนะฮะแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามีอะไรกันบ้านไหมเนี่ยผมมี Stalker Immortal กับ Sentry เป็น unit ที่ไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไป เล่นเคาน์เตอร์ตัว Zergling สักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัย skill Force Field ของ Sentry นะฮะ แต่พอสร้างมาพอวางมาอย่างนี้มันก็ตันทางสิครับ แล้ว Stalker กับ Immortal เข้าไม่ได้ต้องรอให้หมดเวลานะครับอย่างนี้นะฮะแล้ว Sentry แตกไหมครับไม่แตกนะครับแค่เกือบเรียบร้อย โอเคกันบ้านไว้ได้อยู่นะฮะ ถึงแม้ว่า unit ของฝั่ง Protoss เนี่ยมันจะเป็น unit ที่ไม่ค่อยเหมาะกับการไปเคาน์เตอร์ตัว Zergling นะที่ผมพูดไปเมื่อกี้แต่ว่า ด้วยความที่ unit มันอึดอยู่แล้วนะฮะ <coughs> มีความอึดมีแบบเขาเรียกว่าไงนะเลือดเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็โจมตีหนักด้วยเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะ ทำลายฝูง Zergling เมื่อกี้ไปได้นะ ตามนั้นนะครับส่วนตรงนี้ base 3เสร็จแล้วแล้วยังไม่มีการสร้างคนงานมาเลยแล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่งสีแดงนี่จะเล่นทัพอากาศนะฮะ Spire กำลังมานะฮะ หอคอย JD นะฮะ แล้วแต่คนจะเรียก แต่ผมจะเรียกมันว่าหอคอยแล้วกันนะ มันจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย Hatchery ลง Hatch อีกที่หนึ่งใน base หลักนะฮะ อ๋อโอเค เข้าใจได้นะ แต่ว่าลง Hatch อย่างนี้เนี่ย มีอยู่เหตุผลเดียวนะฮะ ก็คือการเพิ่ม production ของ unit นะฮะ ถึงแม้ว่าคุณจะสามารถสร้าง queen ขึ้นมาเพื่อที่จะ เพิ่มจำนวนหนอนได้อย่างนี้นะนี่ แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ทันใจนะครับ เพราะฉะนั้นสร้าง hatchery เพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆนี่คือผมอยากให้ฝั่งสีแดงขยาย creep มากกว่านี้นะ นี่ครับขยายลงมาตรงนี้เลยก็ดีนะ มาฝั่งนี้ก็ได้นะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย อยู่ในหลอดนี้ เป็นมนุษย์เหรอฮะ น่าจะใช่ นะฮะ ช่างมันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยการขยาย creep ของฝั่งสีแดงเนี่ยในเกมนี้เนี่ยผมว่ามันช้าไปหน่อยนะฮะ <coughs> ถ้าจะเล่นทัพ ภาคพื้นดินเป็นหลักนี่จำเป็นต้องขยาย creep นะฮะ ตรงนี้ Lurker Den ก็กำลังมานะครับ Evolution Chamber นะครับ Double Evo เลยนะฮะ มีการกด Mutalisk มาแล้วนะครับมาแล้วตัวหนึ่งนะฮะ ถ้าอย่างนั้นขอดูหน่อยนะเขามี Muta อยู่กี่ตัว 4 ตัวนะฮะนี่ โอเค นี่ Overlord Dropper Lord นะฮะ ชื่อเล่นที่ ชุมชน StarCraft 2 ใช้เรียกนะ แล้วตรงนี้อะไรเอ่ย Adept เข้ามาอีกแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ ตายเรียบร้อย มี Hydra ด้วย ฝั่งสีแดง ไอ้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยอาจจะเล่นทัพอากาศได้ยากอยู่ ได้ยากหน่อยนะฮะ โอ้ย ลิ้นพันกันขออภัยนะ แล้วตรงนี้ทำไมเอา Warp Prism มากางครับ กางเพื่ออะไรฮะ ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ทราบนะฮะ รู้แต่ว่าข้างในนี้มี Immortal อยู่ด้วยตัวหนึ่งนะ แล้วฝั่งสีน้ำเงิน เขาไม่บุกสักทีเหรอฮะ แล้วฝั่งสีแดงก็ไม่บุกด้วยนะฮะ ดูทรงแล้วจังหวะนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงสั่งสมกำลังอยู่นะฮะ Tower Council หลังจากสร้างเสร็จไปก็ Research Blink เลยนะฮะ เพิ่งจะมานะครับผม ตรงนี้มี Templar Archives แล้วนะครับ High Templar มาแน่นอนฮะ จังหวะนี้ แต่จะมาตอนไหนนี่สิ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดง โอ้ ลง base Gold base เลยนะฮะ ฐานทองนะครับ กำลังมานะฮะ ฐานทองนี่แร่ทองนี่เก็บ เกี่ยวรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะได้8หน่วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแร่ฟ้าเนี่ยมันจะได้แค่5หน่วยนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย Muta เข้ามาเอาฝั่งสีน้ำเงินเห็นแล้วนะฮะว่าเขาเล่น Muta นะฮะ แล้วตัวเองจะแก้ทางยังไงเอ่ย น่าจะต้องปั๊ม Stalker มาเยอะๆนะฮะ ถ้าจะเอาแบบเป็นกองทัพหลักเลยนะฮะ ตรงนี้จาเอนะครับ บินกลับบ้านนะฮะ จังหวะนี้แตก1แตก2ไม่ยังนะฮะยังได้อยู่นะครับ หนีไปได้อยู่นะฮะ จังหวะนี้ โอเค base 3 base 4นะครับ ของฝั่งสีน้ำเงินนะฮะกำลังมานะ ตรงนี้มีการสร้าง Archon แล้วเรียบร้อยนะฮะ มี High Templar ด้วย จับรวมร่างเลยนะ โอเคครับ Psionic Storm กำลังมานะ ดูทรงแล้วเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเล่นสาย gateway แบบเต็มที่เลยนะฮะ ไม่มีการไปสายอื่นเลยนะอ้อมีอยู่นะ Robotic Facility นี่ไง แต่ก็มาสร้าง Immortal นะฮะแค่นั้นแหละ Immortal นี่ก็ถือว่าเป็นอาวุธหนักของฝั่ง Protoss นะฮะโอ้การขยาย creep นี่คือการขยาย creep ที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าจะให้ดีนี่ขยายมาฝั่งนี้หน่อยนะ นั่นแหละครับเนี่ยเขาประจำการที่หอแล้วแล้วนี่อะไรเอ่ย Adept วิ่งเข้าไปโอ้โหวิ่งผ่านป้อมได้ง่ายๆไม่ตายด้วยนะฮะ ฆ่าโดรนแบบชิวๆเลยนะจังหวะนี้ เอาแล้วกองทัพฝั่งสีแดงไปไหนหมดครับ แล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย Zealot warp in Zealot อ๋อมี Warp Prism อยู่ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยครับ Spawning Pool แตกไหมครับแตกไหมไม่แตกนะครับผมโอ้โหเกือบนะฮะ Spawning Pool แตกนี่คือเป็น อะไรที่ค่อนข้างสาหัสนะครับของฝั่ง Zerg เพราะว่า มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เอาไว้เปิด tech ไปสายอื่นๆนะฮะ นั่นแหละครับส่วนตรงนี้ว่ายังไง Adept เข้ามาก็ตายเรียบร้อยนะ Lurker Den ยังอยู่นะแต่ว่าดูทรงแล้วทำไมฝั่งสีแดงเขาไม่สร้าง Lurker เลยฮะ ตอนนี้ส่ง Overlord มาปล่อย creep เพื่ออะไรครับไม่ทราบนะครับไม่แน่ใจ โอเคฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยตอนนี้น่าจะพร้อมบุกนะฮะ Archon 2 Archon นี่ก็เป็น unit ที่เอาไว้แทงได้ดีนะ มาดูเรื่องอัปเกรดของทั้งสองฝั่งนะครับมีแต่อัปเกรดบวก1นะฮะ จากทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่บวก2กำลังมานะฮะ เป็นบวก2 melee attack กับบวก2 defense นะฮะDefense เขาเรียกว่าอะไรนะพลังป้องกันของ unit ภาคพื้นดินนะ ตอนนี้เขาเล่นอะไร Lurker นะครับ Lurker กำลังมานะแล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามี detector ไหม อย่าง observer ไม่มีนะ มองไม่เห็นนะครับ ซึ่งการเล่น Lurker เนี่ย Lurker นี่ก็ถือว่าเป็น unit ที่สร้างความเสียหายให้กับ ฝั่ง Protoss ได้ค่อนข้างมากนะฮะณจังหวะนี้ นะครับและเป็นการบังคับให้ Protoss จำเป็น บังคับให้ Protoss เนี่ยอาจจะต้องไปเล่นกองทัพอากาศอย่างเดียวนะประมาณนั้น ซึ่ง ถ้าหากว่าฝั่ง Protoss เล่นทัพอากาศเนี่ยเขาจะออก Corruptor มาแก้ทางนะเพราะฉะนั้นก็เข้าทางเลยนะ ถ้าหากว่า ฝั่งสีน้ำเงินไม่สามารถหาอะไรมาแก้ทางได้นะ จังหวะนี้แต่ที่แน่ๆคือ Observer ต้องมานะครับผมนี่ไง แล้วก็ Stargate ก็กำลังมาด้วยนะ ส่วนตรงนี้เอ้าฝั่งสีน้ำเงินโอ้ไม่กลับไปกันฐานนะครับแต่มาโจมตีที่ฐานทองนะจังหวะนี้ รอยครับยังไง Queen มุดดินเอาตัวรอดก่อนนะจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ล่ะอ้าวก็รอดอยู่นะมีเอ้า Lurker มาอีก2ตัว ยังไงครับเข้ามาตรงนี้ มาเจอป้อม แล้วคุณเอา Observer ไปไว้สักไกลเลย แล้วทำไมเขาไม่มายิงนะครับ อย่างนั้นแหละฮะ เพิ่งจะรู้สึกตัวนะ แตก 2 เรียบร้อยครับ ส่วนฐานนี้ก็ระเบิดไปแล้วนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ทำไมไม่เอา High Templar Feedback ใส่เลยฮะ มันได้ไหม Feedback Energy เท่านี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะไม่ตายนะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ skill Feedback ของ High Templar ถ้าผมจำไม่ผิดนี่คือ 1 Energy มันจะเท่ากับ 0.5 damage นะฮะ ประมาณนั้น ก็คือต้องใช้2 Energy เพื่อที่จะทำ1 damage แต่ว่า mechanic ของ StarCraft 2 มันไม่มี damage แบบ 0.5 ไง ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะ โอเค ช่างมัน และตอนนี้ Oracle กำลังมานะครับ มี Ultralisk มาอีก 9 ตัว โอ้โห ฝั่งสีแดง อาวุธหนักมาเต็มที่เลยนะ แล้วฝั่งสีแดงตอนนี้นี่ supply เต็มแล้วนะครับ 200/200 นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่เป็น 194 นะ ยังไม่เต็ม ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ มีการอัปเกรด โอ้โห เพิ่ม Attack Speed ให้กับ Zergling แล้วก็เพิ่มเกราะให้กับ Ultralisk ด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาแล้วนะครับผม ใช้ Psionic Storm นะครับ ไล่ Muta กลับไปเอา Muta แตกหมดเลยนะฮะ จังหวะนี้ แล้ว Zealot เข้าไปแทงเรียบร้อยครับ แตกนะฮะ โอ้โห ผมว่า base นี้นี่น่าจะพังนะ ดูทรงแล้ว นั่นนะครับ ยังไงฮะ แล้วก็ระเบิดบึ้มไปนะครับ Oracle บินมาเปิด map นะครับ ใช้ skill Revelation นะฮะ ไหนดูซิ ในมุมมองของฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห โอเค ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย โอ้โห เห็น น่าจะเห็นกองทัพเกือบทั้งหมดของฝั่งสีแดงเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ แล้วยังไงครับ ต้องถอยไหมฮะ ผมว่าต้องถอยก่อนนะครับเนี่ย Psionic Storm ก็เอาไม่อยู่นะ Immortal ก็ไม่น่าจะเอาอยู่ด้วยนะ โอเค แต่ว่าถอยแล้วก็กลับมาโจมตีอีกครั้ง แต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องเอา Archon ไปแทงนะฮะ ถ้าทำแบบนี้นี่ เอา Stalker ไปแทงนี่แบบนี้ไม่ค่อยโอเคนะ แล้ว High Templar มันก็ตายไปด้วยนะ จังหวะนี้โอเค ฝั่งสีแดง มาถึงฐานของสีน้ำเงินแล้วก็ต้องถอยก่อนนะ จังหวะนี้สู้ไม่ไหวนะครับ มีการกด Ultralisk มาอีก6ตัวนะ โอเคแล้วไงครับ Queen แตก จังหวะนี้จะเข้าไหมสีแดงไม่เข้านะ สีน้ำเงินก็ยังไม่เข้านะครับ ตอนนี้เรียกกำลังเสริมก่อนนะครับ warp Stalker มาอีกฝูงหนึ่งใหญ่ๆนะ มาที่ base นี้อีกแล้วนะครับผมโอ้มี Lurker มุดดินด้วยเรียบร้อยครับ แต่เขามี Oracle นะฮะใช้ skill Revelation นะครับ เปิดเผยตำแหน่ง Lurker ได้นะฮะโอ้โหแล้ว base นี้สร้างใหม่มันจะแตกไหมฮะเนี่ย น่าจะต้องแตกนะครับ ดูทรงแล้วไม่กด cancel ด้วยนะครับ cancel ไม่ทันนะฮะ โอ้โหนิดเดียวจริงๆ ตรงนี้เอาแล้วก็ปล่อยให้มัน เดี๋ยวสีน้ำเงินฮัลโหลทำอะไรเนี่ย Zerg Enjoyer ฮัลโหลเฮ้ยกองทัพคุณโดนโจมตีอยู่นะ อ๋อใช้ skill Revelation <coughs> Revelation อ๋อเมื่อกี้มองไม่เห็นนะขออภัย เห็นแล้วตรงนี้เข้าอีกไหมครับ โอเคปะทะกันนะครับอย่างหนักหน่วงอย่างใหญ่หลวงแล้วยังไงครับในการกระจายกองทัพนะครับจากฝั่งสีน้ำเงินแล้วสีน้ำเงินเอา Stalker blink ใส่อย่างนี้เลยนะ แล้ว Stalker นี่มันทำ damage ให้กับ Ultralisk ได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันอาวุธมันทำโบนัส damage ให้กับอยู่ในประเภท armor นะฮะ ตอนนี้เข้ามาเจอ Lurker อีกแล้วนะครับแล้ว Oracle ยังไงครับต้องทำหน้าที่แล้วนะฮะ จังหวะนี้บินเข้ามาวิ่ง Revelation ใส่เลยนะ เจออยู่3ตัวนะครับโอเคชัดเจนพอดีเป๊ะนะ ส่ง Archon นำหน้าไปก่อนเลยอย่างนั้นแหละครับดี นะแต่ว่าถ้าคุณจะเล่น Archon นี่จำเป็นที่จะต้องอัปเกรดPlasma Shield ด้วยนะ เพราะว่าพลังชีวิตของ Archon ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เลือดนะไม่ได้อยู่ที่แถบเขียวนะแต่เป็นแถบฟ้านะครับ นั่นแหละถ้าคุณดูนะครับ Archon นี่เลือดมันมีอยู่แค่10นะแต่ว่าโล่มันเนี่ย Plasma Shield นี่มี350เลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่น Archon เนี่ยควรที่จะอัปเกรด Plasma Shield จาก Forge ด้วยนะซึ่ง Forge อยู่นี่นะ นั่นแหละครับ แล้วยังไงครับโอ้โหอัปเกรดบวก3 Melee Attack ของฝั่งสีแดงกำลังมานะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็มีแค่บวก2นะครับบวก3ก็กำลังมาเช่นกันฮะ ฝั่งสีแดงจะส่งอะไรมาอีกครับมี Zergling กับ Ultralisk นะฮะโอ้ unit โจมตีระยะใกล้ทั้งนั้นเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะฮะดูทรงแล้วเข้ามายังไงครับระเบิดบึ้มไปอีกแล้วนะฮะ ตรงนี้ Zealot ก็เข้ามาที่ base นี้เอาฐานแตกนะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหฝั่งสีแดงกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Zerg Enjoyer ฝั่งสีน้ำเงินนะครับสำหรับตานี้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ